และซื้อกุ้งมากะ 12 โตนั่นแหละเนาะจ้ะ กะสิเฮ็ดหลายเมนู สิย่างนำ แล้วกะว่าสิเฮ็ดแกงเลียงนำนี่ เดี๋ยวสิแบ่งเอาไปเฮ็ดแกงเลียงจัก มันโตใหญ่แฮงจ้ะนี่ โอ้ย โตใหญ่ เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ ฝ่ามือจั่งซี้กะโตใหญ่จนเบิ่ง เอาไปใส่แกงเลียงกุ้งสดเนาะ เพื่อเป็นยากระษัยนี่ กล้อง มือบังกล้อง เอานี่ เอาตัวนี้นำ ตัวใหญ่แฮงเบิ่ง ที่เหลือก็จะเอาไว้ถ้าย่างเนาะจ้ะ เอาสามตัวนี้ก็พอแล้วล่ะ นี่ หมู่นี้เอาไว้ถ้าย่าง แกงเลียงกะ อันนี้ก็ตำเครื่องแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นบักพริกเนาะจ้ะ นี่เครื่อง ตำเสร็จแล้วก็มีบักพริก แล้วก็หอมแดง กระชายนะจ๊ะ เครื่อง โอ้ ยังบ่ทันได้ใส่พริกไทย ลืม เดี๋ยวไปเอาพริกไทยมาใส่ หอมแดง แล้วก็ตำใส่เนื้อกุ้งจ้ะ ใส่กะปินำจ้ะ นี่ก็ใส่เครื่องครบแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็ออกมาจ้ะ ก็เป็นจั่งซี้แหละนะจ้ะ หน้าตา เอาบ่ เดี๋ยวกำลังต้มหม้ออยู่ ต้มน้ำร้อน เดี๋ยวรอหม้อร้อนเนาะจ้ะเนาะ จะใส่บักอึนำเนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็บักอึ บักอึเขียวเนาะจ้ะ อันนี้มันๆ เด้อจ้ะ เอื้อยอยู่บ่อนเฮ็ดงานเพิ่นใจดี เพิ่นแบ่งมาให้ตั้งเคิ่งหน่วยเบิ่ง ก็จะใส่บวบนำจ้ะ เดี๋ยวเอาไปหั่นก่อน ก็เตรียมของแล้วละเนาะจ้ะ อันนี้ก็เครื่องสิเฮ็ดแกงเลียงเนาะจ้ะ แกงเลียงกุ้งสด อันนี้ก็มี อันนี้ก็ข้าวโพดอ่อนนะจ้ะ แล้วก็บักบวบ บักอึ ฟักทองอะจ้ะ แล้วก็กุ้ง กุ้งใส่พอเป็นกระษัย จริงๆ ก็มักกินผักปะ กินฟักทองน่ะแซ่บ แกงบักอึแซ่บ กะเดี๋ยวมาเบิ่งหม้อเนาะจ้ะเนาะ หม้อต้มก็เดือด เดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิเอาอันนี้ใส่ เอาไอ้พริกที่เฮาตำไว้เนาะจ้ะ นี่ก็พริก เครื่องแกงเนาะจ้ะ ที่เฮาตำไว้ เอาใส่ไปเลยจ้ะ นี่ เอาใส่ไปเลย ก็จะเอาฟักทองใส่นะจ๊ะ เพราะว่าฟักทองนี่มันสุกยากกว่าหมู่ ต้องเอาใส่ก่อนหมู่ เอาฟักทองลง ก็จะรอให้มันเดือดอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ พอฟักทองสุกแล้วก็ใส่อันที่เหลือลงไปเนาะจ้ะ ตัวนี้ที่เหลือที่จะย่างเนาะจ้ะ ล้างแล้วก็โตงามงาม กะใส่ผักที่เหลือลงไปแล้วเนาะจ้ะ ใส่บวบกับอันข้าวโพดอ่อนนะจ้ะ โอ้ย ฮ้อน กุ้งจะเอาใส่ทีหลัง เพราะว่ากุ้งมันสุกง่าย ผักเริ่มสุกแล้วก็เอากุ้งใส่เลยจ้ะ นี่กุ้ง ชุ้ง ใส่กุ้งไปเลย รอกุ้งสุกแล้วก็เดี๋ยวตักเสิร์ฟจ้ะ ก็เสร็จแล้วจ้ะ แกงเลียงกุ้งสดเนาะ อันสุดท้ายใส่ใบผักใบสีเขียวลงไปจ้ะ เนาะ กุ้งก็สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะมาตักเสิร์ฟให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วจ้า แกงเลียงกุ้งสด สูตรไคซ่าพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะเนาะ กุ้งอันนี้สิเผาในเตาอบจ้ะ กะเดี๋ยวเตาอบกะฮ้อนแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเอาใส่เตาอบเลยนี่ ฮ้อนละ เผาใส่เตาอบเลยจ้า เอาใกล้ๆ นี่ละ จั่งสิ เอาใกล้ๆ นี่ เอาใส่ <laughs> กล้องอันนี้ ใส่เผาในเตาอบเลยจ้ะ เนี่ย ก็เบิ่งเนาะ อันนี้ก็แม่นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะ ก็มีบักพริก กระเทียม แล้วก็ผงชูรสตามใจชอบเนาะจ้ะ บักน้ำปลา ก็จะ เดี๋ยวจะเอาเติมบักนาว เติมเครื่อง เสร็จแล้วจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ กินกับกุ้งเผาเนาะจ้ะ กุ้งยังบ่ทันสุก รอกุ้งอยู่จ้ะ เสร็จแล้วจ้า กุ้งอบ กุ้งเผาในเตาอบเนาะจ้ะ มันก็บ่ค่อยคือจะเฮาย่างดอก แต่ว่ามันสุกแล้วจ้ะนี่ อันนี้ก็น้ำจิ้มจ้า แล้วก็ผักเคียง บักแตงกวาเนาะ ก็กุ้งเสร็จแล้วเนาะจ้ะ เสร็จแล้วจ้า เมนูมื้อนี้จ้ะ แกงเลียงกับกุ้งเผาเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน นี่แกงเลียงผักรวม นี่ก็กุ้งเผา มีสองเมนูจ้ะ